ประกันตัวผู้ขับขี่คืออะไร แล้วสำคัญยังไง เก๋เคยมีคนรู้จักนะคะ ไปชนคนบาดเจ็บสาหัสนะคะ ร้อยเวรให้ประกันตัว ประกันก็ไม่มี ก็เลยต้องวิ่งหาหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็โทรมายืมเงินคนรู้จักอะไรอย่างนี้นะคะ ยืมโฉนดบ้านเราเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันตัวเขา และนี่นะคะคือปัญหาของคนทั่วไปเลยนะคะ ที่ไม่รู้ว่าถ้าพลาดชนคนบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตเนี่ย อาจจะต้องมีการประกันตัวด้วย เป็นเรื่องที่หลายคนยังนึกไม่ถึง เก๋เองก็เคยนึกไม่ถึงเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เมื่อครูพี่เก๋ได้มาเรียนกับอาจารย์แดงนะคะ ท่านได้สอนไว้ว่าการประกันตัวผู้ขับขี่เนี่ยมีความสำคัญยังไง เก๋ถึงได้เข้าใจแล้วก็ รู้ว่ายังมีหลายคนนะคะ ที่ไม่ได้รู้เรื่องนี้เยอะเหมือนกับเก๋เมื่อก่อนนะคะ ก็เลยอยากแชร์เรื่องนี้ให้คนที่ไม่รู้ได้รู้นะคะว่าหากเราพลาดไปชนคนบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต มันมีความจำเป็นที่จะต้องมีการประกันตัวในบางกรณีเนี่ยอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะคะ หากเรามีประกันในกรมธรรม์มันมีให้อยู่แล้วค่ะ แต่เราต้องเช็คดูอีกทีนะคะว่าตอนซื้อในกรมธรรม์ระบุไว้เท่าไหร่นะคะ ในปัจจุบันในหมวดประกันตัวผู้ขับขี่เราควรมีไม่น้อยกว่า สองแสน บาทนะคะ อยากให้ทุกคนที่มีประกันอยู่แล้ว ลองกลับไปเช็คดูนะคะว่าประกันตัวผู้ขับขี่ที่คุณมีอยู่มีอยู่เท่าไหร่นะคะ ของทีมเราจะมีอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ แค่เรามีตรงนี้ติดไว้ เราก็ไม่ต้องไปหยิบยืมเพื่อน ไม่ต้องไปขอยืมเงินใคร ไม่ต้องไปวิ่งหาโฉนดนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม inbox สอบถามครูพี่เก๋มาได้เลยค่ะ ด้วยรักและห่วงใยครูพี่เก๋ ทีมด็อกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ